ใช่ใช่ใช่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในช่องน้องพิม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
Channel นะคะ วันนี้เราก็มาเล่นเกมที่ชื่อว่าอะไรนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ชื่อเกมใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ทำอะไรกันนะ
นี่เรามาเข้าเกมกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ทุย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ รำคาญมากเลยค่ะอีสัตว์
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ เกมใช่ใช่ค่ะ
เกมใช่ใช่ใช่ค่ะ
เกมเกมใช่ใช่ค่ะ
เกมโรงแรมกินเลย
เกมใช่ใช่ค่ะอย่าลืมไปโหลดมานะใช่ใช่ค่ะ
เกมใช่ใช่ค่ะ อย่าลืมมาโหลดกันนะคะสีบงสีบง ให้ต้องมีเลยเนาะ
ไม่เขียนจะพิมพ์จาน เวยอาตุ้นตุ้นลั่นสุรี
เกมใช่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 
เกมใช่ใช่ค่ะ
เกมใช่ใช่
เฮ้ยเหี้ยเล่นบ่ได้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
บ่ได้ บ่ได้เออว่ะมันเน็ต
ลองเล่นได้
อ้าวจบแล้ว
จบเลย
ใช่ใช่ค่ะขอปิดคลิปแค่นี้นะคะใช่ใช่ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เว้
หยุดหยุดหยุด